1. ชื่อว่ามีสติ เจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย 2. ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณา เวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. ชื่อว่ามีสติเมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาจิตในจิต 4. ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่าง คือ 1. ชื่อว่ามีสติ เพราะเว้นจากความเป็นผู้ไม่มีสติ 2. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กระทำสิ่งทั้งหลายที่ควรทำด้วยสติ 3. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กำจัดสิ่งทั้งหลาย เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสติ 4. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ไม่หลงลืมธรรมทั้งหลายที่เป็นมูลเหตุแห่งสติ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่าง คือ 1. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสติ 2. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ชำนาญในสติ 3. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้คล่องแคล่วในสติ 4. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นคนไม่หวนกลับจากสติ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่างคือ 1. ชื่อว่ามีสติ เพราะมีอยู่ตามปกติ 2. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้สงบ 3. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ระงับ 4. ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมของสัตบุรุษ มีสติด้วยเหตุอีก10อย่าง คือ 1. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงพุทธคุณ 2. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงธรรมคุณ 3. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงสังฆคุณ 4 ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงศีลที่ตนรักษา 5 ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงทานที่ตนบริจาคแล้ว 6 ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงคุณที่ทำคนให้เป็นเทวดา 7 ชื่อว่ามีสติ เพราะตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก 8 ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงความตายที่จะต้องมีเป็นธรรมดา 9 ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกทั่วไปในกายให้เห็นเป็นไม่งาม 10 ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงธรรม เป็นที่สงบระงับกิเลสและความทุกข์คือนิพพาน สติคือความตามระลึกถึง ความระลึกได้เฉพาะหน้า สติคือความระลึกได้ ความจำได้ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่หลงลืม สติคือสตินทรีย์ สติที่เป็นใหญ่